นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายไพโรจน์โชติกาเสถียรปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน โดยมีนายบุญทรงทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม นายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางาน นายนิติพัฒน์วัฒนสุวกุล อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงาน ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลี ได้ลงพื้นที่บริษัทซัมโฮเดเวล็อปเมนต์ซึ่งเป็นบริษัทวิศวกรรมก่อสร้างที่รับเหมาก่อสร้างสาธารณูปโภคหลายประเภท ซึ่งที่มาตรวจเยี่ยมเป็นสถานที่รถไฟเมืองอินชอนที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับกรุงโซลโดยบริษัทดังกล่าวมีลูกจ้างทำงานเป็นคนต่างชาติ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ คน เป็นคนไทย หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม คน ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยนายพิพัฒน์ได้กล่าวว่าได้ร่วมหารือเกี่ยวกับโอกาสและความต้องการจ้างงานแรงงานไทยผ่านระบบการจ้างแรงงานต่างชาติ อี พี เอส โดยกระทรวงแรงงานจะมุ่งเน้นการเตรียมพร้อมของแรงงานไทยก่อนเดินทางไปทำงาน รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ให้แรงงานไทยได้ใช้เวลาว่างจากการทำงานเข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะภาษาเกาหลีที่จัดทำโดย เอช อาร์ ดี Korea ซึ่งจากการหารือพบว่าการทำงานที่สาธารณรัฐเกาหลีนั้นมีสวัสดิการที่ดี อีกทั้งแรงงานไทยยังเป็นที่ชื่นชอบของนายจ้าง เนื่องจากมีความขยัน ทำงานประณีต มีทักษะและเรียนรู้ไว ทำงานตรงต่อเวลานอกจากนี้นายพิพัฒน์ได้ขอให้แรงงานไทยทุกคนปฏิบัติงานโดยมุ่งเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญ ตั้งใจทำงาน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาต่อยอด ถ่ายทอดเทคโนโลยีเมื่อเดินทางกลับประเทศไทย และเป็นต้นแบบให้กับแรงงานไทยในรุ่นต่อๆไปอีกด้วย